วันนี้วันพุธแล้วนะครับ ครึ่งทางหลังจากอัปเดตมาแล้ว เรามาดูกันหน่อยว่าราคาลงไปหรือยัง เหมาะที่จะซื้อไททานิกตัวใหม่หรือยัง เอ๊ะ อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหม 80 billion โอ้โห เจ้าไส้กรอก hardcore โอ้ยเดี๋ยวนะ 22 billion อ๋อ อันนี้แพ็คเก่า แพ็คเก่าราคายังไม่ลงแล้วแพ็คใหม่ล่ะ อ่ะ ไปดูไททานิกดีกว่า ตัวใหม่ไม่มี โอ้ งานยากและตัวใหม่ อ่ะ เจ้าไทไอก็ไม่มีครับ โอ้ ไม่มีเลย อ่ะคาปิบาร่ามา <laughs> จะมีสักตัวไหมเนี่ย เอาบอลลูนมา โอ้ แย่แล้ว คนเล่นน้อยมาก 50,000 เองฮะ 6.15 trillion ยังลงไม่เยอะฮะ อันนี้แพ็คใหม่ 25 billion เลยเหรอ เฮ้ย ทำไมราคามันขึ้นกว่าเดิมอีก อันนี้คือไม่ใช่ hardcore ไม่ใช่ shiny พลัง 129 quadrillion นะฮะ เหมือนตัวใหม่จะเยอะเลยฮะ ตัวที่เป็น hardcore น้องหมา อ๋อ อันนี้คือตัว hardcore น้องหมา 140 ตัว 140 ตัว ตัวละ 800 billion ครับ โอ้โห แสดงว่าตอนนี้คือเจ้าชิบะราคาลงแล้วใช่ไหม ในแพ็คใหม่เรามีตัวใหญ่อยู่ 4 ตัว เปิดมาได้เอง 3 ตัวแล้วก็ซื้อมาตัวหนึ่ง เอาไปขายก็ได้นะ 3 ตัวนี้ ถ้าราคายังสูงอยู่ นี่ไง 6 กว่า trillion ครับ ราคายังไม่ลง มีบางตัวราคาลง แต่ปัญหาคือมันหาไม่เจอเลยไง ไม่มีเลยอ่ะ อ้าวมีคาปิบาร่า ในโซนใหม่รู้สึกว่าจะมี secret ด้วยนะฮะ 6.3 trillion โอ้ยังแพงอยู่ครับ ยังแพงอยู่ ยังไม่เหมาะที่จะซื้อ คือถ้าเกิด gem มันหาง่ายเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ซื้อไปได้ แต่ว่าอันนี้มันกว่าจะเก็บได้เท่านี้นะฮะ โอ้ อันนี้ก็ยังมีอยู่อีก ตั้งราคาหลอก เจ้าลิง 7.3 trillion ผมรวมได้ไหม ที่เปิดมา น่าจะรวมได้ สักใบหนึ่ง 50 แต้ม 50 แต้ม ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้ Machine Egg อันนี้เบอร์ 2 เหมือนกัน 100 billion นะฮะ ราคาประมูลอยู่ที่ 81ถึง99 billion ฮะ ราคาไม่ลงจริงด้วยฮะ ราคาขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำทุกอย่างเลยอะ95 billion อ่ะฮะ กลางๆ 81ถึง99 โอ้ ราคาแพงมากไททานิก เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า ไม่มีใครซื้อเลย ดูน้องหมาตัวใหม่หน่อย น้องหมานักดับเพลิง ราคาเท่าไหร่ จากในโซนใหม่นะฮะ ตัว hardcore 800 billion 300 billion มีทั้งหมด 700 ตัว โอ้โห ราคาประมูลอยู่ที่ 160 ถึง 195 ร้านนี้ขาย 300 8.5 trillion โฮโลแกรม ยิ่งเล่นยิ่งแพงแฮะ ทำไมตั้งราคากันแพงมากเลย ถามหน่อยมีคนซื้อไหมอันนี้ secret หรือเปล่าเนี่ยตัวนี้116 quadrillion 88 billion ใช่ฮะ secret Rainbow ยังไม่ได้เป็น Dark Matter แต่ว่าไม่ใช่ shiny 88 billion เออ หาไว้สักตัวก็ได้นะ ตัว secret อ่ะมา trade อะไร เจลลี่ เจลลี่ไม่เอาครับ มีแล้ว คงต้องเปิดเองซะละมั้งไททานิกตัวใหม่เนี่ย หาซื้อน่าจะยาก วันนี้ไม่มีเลย คือมีนะแต่เขาไม่ได้เอาเข้าร้านไง ไม่ได้เอาลงร้าน Secret Shiny อันนี้เจ้าฮอทดอกใช่ไหมเนี่ย ตัวยาวใช่ ฮอทดอกตัวยาวมี 19 ตัวแล้วเหรอ ฮอทดอกตัวยาวมี 19 ตัวราคาเท่าไหร่ ผมว่าเป็น trillion อะ เพราะว่า banana ตอนนั้นก็เป็น trillion นะฮะ คือพลังไม่ได้สูงนี่ไง ว่าแล้วโอ้ 4.5 เป็น Companion 2 4.5 trillion โอ้ คือถ้าเกิดใครเปิดตัวนี้ได้เนี่ย เอามา trade ไททานิกได้เลยนะ โอ้โห ราคาแพงมากตอนนี้ หันไปดูทางไหนเจอแต่ราคาแพง ก้อนหิน EVO 130 กว่า billion เจ้า Atomic Corgi มี 40,000 กว่าตัว แสดงว่าเปิดไม่ยาก แสดงว่าเปิดไม่ยาก เราต้องการ shiny Rainbow มีไหม ไม่มี shiny Dark Matter ไม่มี shiny Golden ไม่มี shiny ปกติ ไม่มี ขายสัก 19 billion แล้วกันฮะ 19 billion อ่ะฮะ แล้วก็ Machine Egg อันนี้ 95 95 billion โอเค ซื้อไหมกระลอก ซื้อไหม เดี๋ยวให้กินถั่ววอลนัท ซื้อด้วย ขอบคุณมากกระลอก thank you thank you นี่พอเพื่อนซื้อปุ๊บก็มีคนมา เพราะว่าเพื่อนไม่เห็นไงว่าเราตั้งราคาถูก มันต้องมีคนซื้อก่อน ขอบคุณมากครับ ยังไม่หมดนะครับ อย่าเพิ่งไปครับ มีครับ มีครับ ขอบคุณมากครับ คุณกระลอกครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีแค่2แพ็คครับวันนี้ เอาแค่นี้ก่อน เปลืองเปลือง 6.5 trillion นะฮะตอนนี้ โอ้ อันนี้1 trillion เลย golden โอ้ โชคดีมากเลยนะ มีแค่140ตัวนะฮะ ตัวนี้เป็น golden นะครับ โชคดีมาก เดี๋ยวลองไปเปิดดูดีกว่า ว่า secret มันเปิดง่ายไหม secret ในรอบนี้ ขอบคุณมากครับ คุณกระลอกครับ ขอบคุณมากครับ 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 thank you thank you <laughs> วิ่งน่ารักมากกระลอก <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคิดถึงคิดถึง <laughs> คุณเพชรตันคือได้ไปดูตลาดบ้างปะ คือตอนนี้ราคาแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ 7-8 trillion บางทีตัวธรรมดานะโอ้โหเป็น trillion เลย คือมันแพงเกิน แพงเกิน คนเล่นน้อยหรือเปล่า ราคาเลยขึ้น คุณเพชรตันต้องควบคุมราคานะ ไม่อย่างนั้นราคามันไปไกล พอไปไกลแล้วมันเล่นยากลำบาก เอาละไปละ บ่นแค่นี้แหละ ตรงตู้ตรงนี้มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็มี secret ซ่อนอยู่ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยตัวไส้กรอกตัวยาว Legendary อาจจะไม่ต้องเก็บแล้วเพราะว่าไม่จำเป็น เราต้องการตัว secret เท่านั้นอ่ะฮะ Mythical Rainbow แล้วก็ Shiny อ่ะฮะ โอ้โห Legendary ล้วน จะมาไหม Secret Mythical มา ออกไม่ยากออกไม่ยาก อ่ะ ได้หรือยัง Secret แวะไปดื่มน้ำมานะฮะ ไปนั่งชิลมา เปิดทิ้งเอาไว้ เหมือนจะไม่ได้ Secret อ๋อ ใช่ใช่ที่อัปเดตเขาบอกเอาไว้ ว่าเขาปิดการแจ้งเตือน Mythical ไป คือเราจะไม่เห็นแล้ว Mythical ตอนนี้ เราได้ Mythical ที่เป็น Rainbow มา 2 ตัว Secret ยังไม่มา ไม่ได้เลยครับ Secret ไม่มาเลย ได้แต่ Rainbow Mythical ได้มา 3 ตัว อ่ะ เปิดตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวเอาไปรวม เผื่อได้ Shiny Shiny ที่เป็น Golden นะครับ แล้วก็เอาไปรวมให้เป็น Rainbow ไม่มีตัวไหนเป็น Shiny เลย พอมันไม่ขึ้นมาบอกแล้วมันดูยากอ่ะ มันน่าจะเปิดได้นะ มีไหม เราจะได้รู้ว่าเราได้ Shiny บ้างหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ขึ้น โอ้โห <laughs> Rainbow Titanic นะฮะ เจลลี่ เจ้าเจลลี่นะครับไปตลาดดีกว่า <laughs> เห็นแล้วก็เครียด ไปดูหน่อย ไปดูหน่อย ตัวที่เป็น Shiny Mythical อันนี้ โอ้โห 45 billion เฮ้ย เอาจริงดิ ราคานี้ 45 billion 42 billion โอ้ แต่อันนี้ skill ดี เฮ้ย มันแพงเกินไปนะ แพงมาก อันนี้ 30 อันนี้ Shiny เป็น Dark Matter แล้ว 30 billion เฮ้ย ตัวใหม่มี ส่งมาแล้ว 7.5 โอ้โหก็ยังแพงอยู่นะ อันนี้ 6.5 ฮะ เจ้าคาปิบาร่า อันนี้คือ Shiny ถ้าซื้ออันนี้ดีกว่า Shiny Dark Matter ตัวใหญ่ที่เปิดมาได้ ขายไปสักตัวหนึ่ง Gift Number 2 นะฮะ ราคาอยู่ที่ 98 ถึง 120 billion นะครับ เราขายสัก 98 ไปเลย 98 billion อะ 98 billion ซื้อไหม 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 ซื้อแน่นอน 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 ซื้อแล้ว thank you thank you โอเค เพื่อนซื้อแล้วก็ไปซื้ออันนู้นอ๋อ Royalty 120อันนี้โอเคนะ Royalty 120 แล้วก็มี Diamond Black Luck 2 เอ๊เรียบร้อย ตัวไส้กรอกนะฮะมาแล้ว ต่อไปตัว Secret นะครับ ที่เป็น Shiny Rainbow Secret ต้องตามหาต่อ แล้วก็ไททานิก แล้วก็ตัวใหญ่สำหรับอัปเดตนี้นะฮะที่เราต้องตามเก็บ เอ๊ะ สีม่วงไหมเนี่ย ชมพูแน่เลย ชมพูไม่เจอสักทีสีม่วง เดี๋ยวรอให้คนเยอะๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาตลาดใหม่เพราะว่าไททานิกหาไม่ค่อยเจอเลย เจ้าไทอาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ